ค่ะ วันนี้นะคะเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นปลาสองแดดเอ่อที่ของชุมชนท่าช้างนะคะอำเภอท่าช้างจังหวัดนครราชสีมาก็คือพามาดูต้นน้ำแหล่งแม่น้ำมูลที่เราใช้ปลาในพื้นที่นะคะ เป็นปลาธรรมชาติจริง ๆ อันนี้ก็คือเป็นวิถีชุมชนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าลงไปดูปลากันนะคะ
ลุกมาใส่ได้
ไปค่ะเชิญค่ะ
ดีๆเด้อดีๆเด้อ
จ้ะ เนี่ยค่ะ ปลา พ่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชื่ออะไรนะคะ ลืม
ทำไมอ่ะ
จ๊ะ
ประจักษ์ประจักษ์
ผู้ใหญ่ประจักษ์หรือชื่อเล่นชื่อผู้ใหญ่ต่องนะคะกำลังจะเกษียณแต่อายุเหมือนห้าสิบอะไรเนี่ย <laughs> หรือสี่สิบห้า
เห็นไหมอ้าว
ป้าด
ปลาเนื้ออ่อนก็มี
อาจารย์ซื้อเบิดเลยนะนี่
ปลาเนื้ออ่อนก็มีนั่น
ป้าด
เห็นไหมน่ะ
ว้ย ป้าด
ดูได้น่ะอ่ะ
ป้า ด อันนี้คือปลาธรรมชาติจริงอาจารย์โจ มาค่ะ โอ้ย
ไหนอัน
พี่มาน้องกับมาเบิด
อันใส่เหยาะไว้ให้ใส่ครับ
นี่
เนี่ยเนี่ยไม้พวกนี้
อ๋ออันอันลงไว้ติ
เออ
ลงไว้จังมือครับ
ถึงสิบมือไม่รู้
อู้
โอ้
อู้มันหลายเนาะ
ประมาณเจ็ดเจ็ดมือแปดมือนี่แหละลงไป
อันนี้เจเมาเบิดแล้วว่ามีใครได้กินน้ำดอก
อืม โอ้ย
เอาไปให้ชุมชนเฮ็ด
เออ
อันปลาแห้งสองแดด
เออเออแมนแมนแมน
ตัวทันหรอกเนี่ยปลาเนื้ออ่อนไม่เยอะ
มัน จ้าปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อน
เออ
เนี่ย
อืมอืมอืม โอเคโอ้ยหลายแท้ ทอด
ค่ะ ตอนนี้เรามาดูวัตถุดิบแล้วนะคะวัตถุดิบสำคัญแล้วก็เป็นปลาธรรมชาติจากแม่น้ำมูลอาจารย์โตมาจากแม่น้ำมูลจริงๆนะคะเพราะว่า ไปเล่นน้ำไปกินปลาดิบสมัยก่อนเอ่ออะไรเงี้ยเยอะแยะเลยแล้วก็มีความสุขมากที่เหมือนมาย้อนอดีตแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นวิถีชุมชนเมืองไทยผลิตอาหารได้เองสุดยอดอยู่แล้วค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเอาขอเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเอาปลาดิบเอาปลาดิบอะค่ะมาสับแล้วก็ก้อยก้อยกับหมดแดงนะคะแล้วก็เราสี่สิบ <laughs> แซ่บ แซ่บแห้งแล้วอันหมออนามัยก็ไป อันคุณหมอก็ไปอันอันอันนี้พยาธิค่ะคุณหมอ
ตรวจข้อพยาธิ
เออ <laughs> ก็เป็นวิถีชีวิตที่
เนี่ยอ่ะ ถือไหมให้ถือ
ว้าว
อันนี้ประตู
อันนี้นะคะ อันนี้คือปลาสูบ
ตัวใหญ่แค่
ปลาสูบที่ยัง ปลานี้ก้างเยอะนะคะ
เยอะต้องก้อย ซับก้อย
สับสับก้อยนะคะผู้ชายบอกอุ้ยผู้ชายหน้าตาดีมากที่นี่ผู้ชายหน้าตาว้าว คือปลาตบหน้านะคะตอนนี้แต่ก็ไม่ได้หวั่นอะไรปลาสูบหน้าตาเป็นแบบนี้ปลาสูบกับปลาขาวต่างกันยังไงพี่
บ้านเขา มันไม่ต่างกันหรอกแต่มันต่างที่ชื่อแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อย่างคือกัน
แมนเหมือนคำพองรูปกับคำพอง
มันต่างเต็มจะเยอะ ต้องก้อยเอา
อ๋อต้องก้อยเอา เด็ก
เหลวแต่เนี่ย
อืม
แต่ก็เหลวแต่เนี่ย
เออหนูหนูต้องโยนกลับไปไหมคะนี่
เอาไปก่อน
ถือไปเลยถือไปเลย
ถือไปเลยมันก็ตาย
ตายไม่เป็นไรหรอก
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราไปฝายต่อลืมลืม เดี๋ยวเราจะไปฝายต่อนะคะ ไปดูแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
เนี่ยตัวเนี้ยน่ากินเนี่ย
อันนั้นปรากฏว่าเป็นปรากฏแต่แต่แต่อย่าโยนนะคะ มันมันคม จับไม่เป็นนี่